สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับจะพามานะครับชมนะครับกะ มีหลายๆท่านถามไถ่เข้ามานะครับว่า เลี้ยงหมูในแต่ละมื้อเนี่ยเราต้องเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ ดูแลมันจั่งใดนะครับให้มุมมื้อในแต่ละมื้อเนี่ยดูแลเขาจั่งใดนะครับกะ เดี๋ยวนะครับมื้อนี้จะพาทัวร์อีกรอบนึงนะครับทัวร์แบบครั้งนี้ก็คือทัวร์การปฏิบัตินะครับปฏิบัติจริงในฟาร์ม1วันเนี่ยก็คือ เฮานะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับ กะตอนนี้อยู่ข้างนอกฟาร์มนะครับก็ทันได้เข้าไปเข้าไปอาจจะเสียงดังก็เลยมาเว้าอยู่นอกฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นจั่งใดนั่นกะ เดี๋ยวไปชมกันเลย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
สาธุ สาธุ
Tough
ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake
ในแต่ละวันนะครับเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับเพื่อที่จะมาทำความสะอาดคอกหมูนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับในการทำความสะอาดนะครับก็จะมี ตัวไม้กวาดทางมะพร้าวกับตัวนี้เขาเรียกว่าตัวโศกขี้ครับอันนี้เราก็สามารถเฮ็ดเอาได้ไปออกไปเชื่อมเอาได้นะครับ การที่ ทำความสะอาดมันทุกวันนะครับกับเพื่อสุขะนะครับอนามัยที่ดีของหมูน้อยของเรานะครับ สิ่งที่ต้องจัดการนะครับในแต่ละมื้อนะครับตอนนี้เขา อายุยังน้อยอยู่นั่นก็คือขี้นะครับเห็นไหมครับ เขาต้องโศกลงไปทางฝุ่นครับ โศกลงไปที่ตรงบ่อน้ำตรงนู้นนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ยอายุยังน้อยอยู่นะครับ ขี้เขาก็หั่นได้ เยอะทำซ้ำตัวใหญ่นะครับ ก็จะเขาก็ขี้เลี่ยราดไว้อย่างเงี้ยครับมันก็โศกลง แล้วก็จะไปเปิดท่ออยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำที่โศกขี่ลงมาแล้วนะครับ โศกขี่ออกจาก ในตัวคอกนะครับลงล่างน้ำนะครับโศกขี่หมูลงล่างน้ำในช่วงเช้านะครับเขาก็จะเฮ็ด แล้วเขาก็จะมาดึงนะครับ ดึงขอต่อหมองนี้นะครับบ่ได้ติดแน่นนะครับเขาก็โยกโยกจักหน่อยอันนี้คือปล่อยให้ได้นะครับโยกจักหน่อยเขาก็นะครับมันก็จะไหลออกมา พอตะไหลแล้วปุ๊บเขาก็ดึงไว้ครับเขาก็ย่างไปจนสุดขอกเลยครับซัวแล้วซัวเขาไหลเบิดแล้วเท่านี้ก็สิไหลแล้วเขาก็ซุบขึ้นไปคือเก่าครับขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การนี่ครับการปล่อยนะครับท่อน้ำลงบ่อนี่มันก็จะไปลงบ่อไอ้รางน้ำนี่มันก็จะยาวคอยลงไปนู่นไปลงบ่อแก๊สอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ทางพุ่นนะครับ อยู่ทางนอกก็จะมีท่อระบายน้ำเปิดออกอีกนะครับ กะเฮากะโศกนะครับทุกคอกเลยครับตั้งแต่เช้าเลยเข้าฟาร์ม ตี 4นะครับ ออกกะประมาณ 7-8 โมงนะครับออกจากฟาร์มไปนะครับกว่าจะเสร็จกว่าจะแล้วนะครับเฮากะใส่ น้ำอยู่สายยางตรงนั้นนะครับ สายยางที่พันไว้แต่ละเสาละเสานะครับ ฉีดนะครับฉีดล้างไปน้ำนะครับตรงนั้นนะครับเนาะ นะครับเขาจะมักมาหยอกมาล่อมาเล่นน้ำข้นจังซี่นะครับก็สิมาแหนนะครับ เออ <laughs> บ่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเขากัดเจ็บเจ็บครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งคอกนึงนะครับพอดีบ่มีผู้จับกล่องให้นะครับ กะ การโซกะ โซกไปไถไปแบบนี้ครับลงร่องน้ำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ คอกบางคอกเขาก็ขี่ใส่ร่องน้ำด้วยบางคอกที่มีขี่เขากะ เขาก็ขี่เรี่ยราดไปพูดนะครับอยู่กลางคอกกับไปนะครับ เนี่ยยังคอกนี่นะครับเห็นไหมครับ ยังคอกนี่เนี่ย นะครับแต่ไม่ขี่หมูน้อยท่านได้ขี่หลายครับแต่ว่าผลครับอีกอายุหมูกับประมาณ3 เดือนเป็นขึ้นไปนะครับเขาจะขี่เขาก็จะหลายครับเขาก็โศกไปแบบนี้นะครับ โศกไทยไปแบบนี้ครับ เขากัดเจ็บเจ็บครับ ถ้ากระโศกลงแบบนี้นะครับ การโศกขี่กับแบบนี้ครับก็คือหมูขี่ให้ในก่อนนี้เขาก็ค่อยๆโศกลงไปแบบนั้นนะครับ กาตอนนี้กับถือกล้องเองแล้วก็โศกเองก็อาจจะบ่เห็นภาพใหญ่ปานนี้นะครับกับประมาณนี้นะครับ ในการโศกนะครับ เขาชอบมักแกะ มักแหนนะครับกัดบางหันผมกัดผมมาเจ็บบักคักเลยครับเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับกะหางเถื่อก็จะใจร้ายกับเขาหรือว่าใจหายนะครับภาษาอีสานเขาจะว่าใจหายเนาะ กาอาจจะเตะเขาตีเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่จะจ้างคนเลี้ยงกับเบิ่งคนให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำลายหมูเฮาเนี่ย อาจจะเฮ็ดให้หมูเฮาป่วยหรือว่าเจ็บโตได้นะครับผม ตอนนี้ อาการเป็นไข้เนี่ยจะดูและจะดูง่ายกว่านะครับแต่ว่าอาการไอเนี่ยเขาต้องจอบเอาได้ครับ จอบเบิ่งเอาว่าตัวใดไอ คันเราเห็นเขาไอเนี่ยคือเฝ้าดิ่งหาเขาเลยประสานกับหาแนวมาหมายไปก่อนท่านจะไปเอายานะครับ ได้ยินเสียงไอออกแอกแอกนะครับ เขาก็จะตัวไอเนี่ยเขาจะรักษาด้วยยาแก้อักเสบตัวนี้นะครับจากบริษัทมาให้นะครับ นี่เดี๋ยวจะใส่กำลังไปสแกนหานะครับ สแกนหาหมูไอหมูป่วยนะครับ โอเคไป หายไปเป็นยังล่ะบ้าเนี่ย เมื่อยบ่
คุ้มมันหลายคุ้มโดนก็คือเตรียมพร้อมกำลังฉีดก็คือเตรียมพร้อมไว้มันห้องโดนไหม
เขาจะคันบังคับเขาแล้วเขาก็จะมีอาการเมื่อยนะครับเขาก็ คือการฉีดยาเนี่ยต้องเอาให้เร็วเอาให้ไวนะครับในรูดยาไว้นะครับจับมาจากที่แท่งเลยนะครับถ้าเกิดบังคับเขาโดนเขาก็จะมีอาการกระเซ้าแบบนี้นะครับ แต่ต้องว่าให้เขาเซ็ตตัวจังน้อยนะครับเขาอาจจะมีภาวะช็อกนิดนึงนะครับเพราะว่าการโดนบังคับเนาะนะครับ ตัวเนี้ยมีอาการขี่ไหลป่ะ แมน
มันก็ธรรมดามันแหละล่ะ ดา
แต่ว่ามันไอล่ะปัญหาหลักคือไอ
ไอหลังมันเลยทะลัก
แม่นบ่ แม่นบ่เขาเศร้านะครับเขาไอ อันนี้เขาก็อักเสบ
สลิงสลิง ฉีดยาไว้ดูดยาไว้
ตอนนี้เขากำลังเอาซากหมูนะครับโอ้ ระวังครับระวัง ไปจัดการนะครับตามที่บริษัทบอกนะครับ ครับมีตายแบบนี้ทุกวันครับถ้าเกิดท่านได้เลี้ยงก็ต้องทำใจเรื่องของการหมูตายนำนะครับรอบนี้ก็ตาย60ตัวแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีผลนะครับในการ จ่ายนะครับแต่ที่นี่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตายตอนเล็กนะครับหัวอาหารกับท่านได้เบิดหลายปานใดนะครับ ถ้าเกิดใหญ่แล้วเขามาตายนี่โอ้น่าเสียดายเลยครับมาหลังจากโศกขี้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรากลับเป็นขั้นตอนนะครับการเอาหัวอาหารนะครับโดยอยู่ใส่รถ ล้อน้ำแบบนี้นะครับ จับเอา หัวอาหารนะครับวางใส่ล้อน้ำนะครับ กะเฮาก็ค่อยๆยู่ไปเทื่อละคอกสองคอกแล้วแต่การเฮาใส่ได้ผมเคยใส่ได้8สอบครับคอกหนึ่งก็ใส่ประมาณ 3-4 สอบนะครับผมก็เคยบรรทุกได้8สอบก็ วางแบบ แข็งๆเอาอะครับก็วางเทิร์นขึ้นอีกนะครับเฮาก็ค่อยๆยู่ไปนะครับมันใส่หลายมันก็พังมันก็จะเสียเวลาในการที่จะเฮา ขนส่งขนย้ายเฮาก็จะเสียเวลาออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็จัดการให้ดีนะครับในเรื่องของ การบรรทุกหัวอาหารใส่ ล้อน้ำแล้วก็ยู่ไปวางให้ไปเทื่อละคอกเทื่อละคอกหน้าคอกหน้าคอกนะครับก็ ใส่ถังอาหารนะครับที่ อยู่ในคอกนะครับบางมองเขาเจ้าก็จะมีไซโลครับไซโลก็คือปล่อยปอนลงเลยปอนลงถังเลยแต่ว่าอันนี้ผมบ่ได้ติดนะครับบ่ได้ติดไซโลก็ใส่ระบบคนแบกเอาอยู่มาในเรื่องของพัดลมครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใส่ไดนะครับไดเพื่อจะดึงปั้นพัดลมนะครับตอนนี้คือไดใหม่อยู่บ่อยๆนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นหัวควายเหล็กตอนนี้เปิดแค่นะครับเปิดแค่5โตนะครับเพราะว่าหมูยังน้อยอยู่นะครับหมูใหญ่เมื่อใดเขาจะเปิดตัวที่6นะครับตรงนี้ก็คือตัวที่6ยังถูกปิดไว้อยู่นะครับ ก็ เป็นพัดลมดูดอากาศออกไปข้างนอกครับ เพื่อระบายนะครับแล้วก็ดึงอากาศมาจากต้นทางพูนนะครับเพื่อที่จะส่งให้ลมผ่านเย็นเข้ามานะครับ เนี่ยครับ เท่ากับใส่กลไกของสายพานนะครับ สายพานที่จะ ดึงปั้นแบบนี้นะครับตัวหัวหนึ่งกะ สามารถปั้นได้หาโตเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เฮ็ดเฟือง ปั้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เขาก็เร่งไปนะครับ พัดลมนะครับอายุ10 ปีแล้วเขาก็มีผุพังไปบ้างนะครับกับเจ้าที่เห็นเนาะนะครับ สภาพผุพังไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งคร่าวๆนะครับในเรื่องในส่วนของ การเลี้ยงหมูนะครับ1วันนะครับเฮาเลี้ยงจั่งใดเลี้ยงยากบ่นะครับก็ ขอทบทวนนะครับก็คือ โซคีนะครับมันได้แบบโซคีอันดับที่2เอาหัวอาหารไปให้เขานะครับตามทางอาหารที่อยู่ในคอกอันดับที่3สังเกตหมูป่วยนะครับถ้าป่วย แล้วเท่ากับทำการรักษานะครับ ถ้าตัวใดรักษาที่กาว่าแข็งแรงอยู่แบบป่วยในสภาพที่แข็งแรงเท่ากับเอาไว้น้ำหมูซะเกินนะครับแต่ถ้าแบบป่วยแบบอ่อนแอเลยนะครับเท่ากับแยกไปอีกคอกนึงไอ้คอกท้ายๆเลยนะครับคอกอนุบาลหมูป่วยนะครับ แล้วก็เบิ่งหมู คอกในคอกหมูป่วยเนี่ยอาจจะมีหมูตายนะครับเราก็จัดการซากหมูตายถ่ายรูปส่ง หมอนะครับเพื่อที่สัตวบาลก็เรียกคือเราก็เอิ้นง่ายๆว่าหมอนะครับถ่ายรูปส่ง LINE ให้หมอเบิ่งว่าเราจัดการศพแบบใดนะครับ แล้วก็ หลังจากสูบขี้แล้วเราก็เอามาปล่อยนะครับท่อที่ทางนอกนี่นะครับ มื้อหนึ่งก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ การเข้าก็ถ้าเกิดพอมีเวลาก็เช้าเที่ยงเย็นครับเข้าไปสังเกตเขานะครับก็พอมีเวลาแต่ถ้า ไม่มีเวลาก็เช้าหรือว่าคือเช้าเย็นมันต้องเข้าแน่ๆแต่ถ้าพอมีเวลาก็กลางวันก็เข้าไปเบิ่งเขานำนะครับเพราะว่าก็เฮ็ดนำเขาอยู่แบบนี้แหละครับ ก็ในแต่ละมื้อนะครับของการเลี้ยงหมูก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝาก กดติดตามฝาก Subscribe ช่องผมไว้นำเด้อครับเด้อกะผมก็จะมีหยังมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ สามารถสอบถามได้นะครับผมก็จะถิ่ม เบอร์ติดต่อไว้ให้เหมือนเดิมนะครับตามที่เหมือนที่ทุกคลิปที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ